พระสุปฏิปันโนสยาม เล่ม 1 โดยรักพงษ์ แซ่โซ ตอนที่ 17 ตอนจบ ในตอนที่แล้วก็ได้อ่านมาถึงท้ายเล่มของเล่ม 1 นี้แล้วนะคะ เป็นบทที่ชื่อว่าพุทธวิธีสู่ความพ้นทุกข์ คุณรักพงษ์ แซ่โซ ได้รวบรวมคำสอนจากพระไตรปิฎก และมีคำอธิบายประกอบเพิ่มเติมไว้ด้วยในแต่ละบท เราก็มาฟังต่อกันค่ะ คำอธิบายฐานะห้าที่ควรพิจารณาเนืองๆ คือ 1 เรามีความแก่ มีความเจ็บ มีความตาย มีความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นไปไม่ได้ และเรามีกรรมเป็นของของตน เป็นผู้รับผลแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราทำกรรมใดไว้ดีหรือชั่ว ย่อมต้องรับผลของกรรมนั้น การพิจารณาฐานะห้าเนืองๆ ช่วยให้ละคลายความเมาในวัย ในความไม่มีโรค เมาในชีวิต ในความยึดติดสิ่งที่รัก และละทุจริตทั้งปวงลงได้ในที่สุด คำอธิบายในตอนที่แล้วที่ยังอ่านไม่จบ มาฟังต่อกันนะคะ ก็คือการหมั่นพิจารณาฐานะห้าดังกล่าว เป็นเหมือนเครื่องเตือนจิตสะกิดใจ ให้เราไม่หลงมัวเมาในชีวิต ให้หมั่นประกอบกรรมดี เพราะชีวิตเป็นของไม่เที่ยง เช้าหัวเราะสายอาจม้วย เย็นย่ำนั่งหยอกลูกหลาน ตกค่ำอาจพลันหยุดหายใจ ทั้งยังเป็นเบรกห้ามล้อในการทำความชั่วทุจริต เบียดเบียนต่างๆ เพราะตระหนักแล้วว่าทุกชีวิตมีความตายรออยู่ แม้จะกอบโกยทรัพย์สินเงินทอง มีญาติมิตรบริวารมากมายเพียงใด แต่เมื่อตายแล้วก็จำต้องทิ้งทุกอย่างคืนโลกอยู่ดี ซ้ำร้าย ผลกรรมชั่วที่ทำไว้แล้ว ยังสามารถติดตามเราไปได้ทุกภพชาติ ดุจเงาตามตัวเสียอีก จะทิ้งไว้ในโลกนี้ก็ไม่ได้ การพิจารณาฐานะห้าจึงเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อมนุษย์ทุกคน ตลอดทั้งต่อสังคมและต่อโลก ทั้งยังเป็นเครื่องสนับสนุนการปฏิบัติธรรมได้เป็นอย่างดีอีกด้วย หัวข้อจากพระไตรปิฎก กายคตาสติ เปรียบดั่งมหาสมุทรของกุศลธรรมทั้งหลาย ผู้เจริญกายคตาสติ จะทำให้อย่างรู้ธรรมอันเป็นวิชาได้ อานิสงส์จากกายคตาสติมีมากมาย อาทิ ทำให้บรรลุโสดาปัตติผล สกทาคามิผล อนาคามิผล และอรหัตผลในที่สุด จากเอกนิบาต อังคุตตรนิกาย 20/55 57 58 คำอธิบาย การเจริญกายคตาสติ หรือการมีสติตามรู้กาย เป็นพื้นฐานสำคัญที่จะนำไปสู่กุศลธรรมอื่นๆ จึงเปรียบดั่งมหาสมุทรอันเป็นที่รองรับน้ำจากแม่น้ำลำคลองน้อยใหญ่ทั้งหลาย ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น วิธีการเจริญกายคตาสติแบ่งเป็น6อย่าง คือ 1. การมีสติตามรู้ลมหายใจเข้าออก เรียกว่าอานาปานสติ 2. การมีสติตามรู้อิริยาบถใหญ่ในแต่ละขณะ เช่น ยืน เดิน นั่ง นอน 3. การมีสติตามรู้ความเคลื่อนไหวของกาย หรืออิริยาบถย่อยในแต่ละขณะ เช่น กิน ดื่ม ทำกิจการงานต่างๆ เคี้ยว เหยียดแขน งอแขน 4. การมีสติตามรู้สภาวะของกาย โดยความเป็นธาตุสี่ ได้แก่ดินน้ำลมไฟ 5. การมีสติรู้สภาพอันสกปรกเป็นปฏิกูลของกาย ทั้งที่ปรากฏให้เห็นและภายในกายที่แม้มองไม่เห็น 6. การมีสติพิจารณากายในสภาวะที่เป็นศพในระยะต่างๆ จากวิธีการฝึกกายคตาสติดังกล่าว ในการปฏิบัติอาจไม่ต้องปฏิบัติทุกวิธี แต่ต้องพยายามปฏิบัติให้เกิดสติต่อเนื่องตลอดวัน เมื่อฝึกให้มากเจริญให้มากแล้ว ย่อมช่วยให้เราสามารถละคลายจากการยึดติดในกายว่าเป็นตัวเราเป็นของเรา เพราะจะเห็นว่าสภาวะกายนั้น เขาจะแปรเปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัยในแต่ละขณะ โดยที่เราไม่อาจฝืนไม่อาจกำหนดเอาตามชอบใจได้ เช่น เมื่อหายใจออกแล้วก็จะต้องหายใจเข้า จะบังคับให้หายใจเข้าเพียงอย่างเดียวตลอดไปหาได้ไม่ เมื่อยืนนานเข้าก็เมื่อย จำต้องเปลี่ยนอิริยาบถมาเป็นนั่ง จะต้องการยืนไปตลอดไม่ต้องเปลี่ยนอิริยาบถเลยก็ไม่ได้ ร่างกายมีสภาวะที่เสื่อมอยู่ตลอดเวลา ซึ่งสภาวะที่แสดงถึงความเสื่อมประการหนึ่งก็คือ การขับของเสียออกมาทางทวารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางตา หู จมูก ทวารหนัก ทวารเบา เป็นต้น ร่างกายจึงไม่ใช่ตัวตนของเราอย่างแท้จริง ไม่ใช่ของสะอาดสวยงาม อันพึงลุ่มหลงรักใคร่แต่ประการใด มนุษย์เรานั้น สิ่งที่ทำให้เกิดความลุ่มหลงยึดติดอย่างยิ่ง ก็คือกายเรานี้เอง คือยึดถือว่ารูปกายนี้คือตัวเราของเรา ยิ่งคนรูปร่างหน้าตาดีด้วยแล้ว ก็อาจยิ่งหลงหนักยิ่งขึ้น แม้ความสวยความงามนั้นจะอยู่ในร่างของผู้อื่น ก็ยังชวนให้ไปหลงรักหลงใคร่เขา หรือเธอผู้นั้นเสียอีก กายจึงเป็นที่ตั้งแห่งกามราคะ อุปาทาน ความหลง ความยึด ซึ่งเป็นนิวรณ์คือเครื่องกั้น เป็นกิเลสเครื่องเศร้าหมอง ที่จะขวางกั้นจิต มิให้มีการพัฒนาคุณธรรมศีลธรรมต่อไปได้ แต่ด้วยการฝึกกายคตาสตินี้เอง ที่จะทำให้จิตได้เรียนรู้ สภาพความเป็นจริงของกาย ทำให้เกิดปัญญาที่จะละคลายจากกามราคะ อุปาทานความยึดมั่นถือมั่น ช่วยให้จิตมีสภาวะที่พร้อมจะพัฒนาตนไปสู่ภูมิธรรมที่สูงยิ่งขึ้นได้ กระทั่งสามารถบรรลุความเป็นอริยบุคคล ตั้งแต่ชั้นต้นไปจนถึงสูงสุด ด้วยเหตุนี้กายคตาสติจึงเปรียบดั่งมหาสมุทรที่รองรับหรือสนับสนุนคุณธรรมอื่นๆให้เกิดขึ้นตามมา ทั้งเป็นหมวดธรรมหนึ่งในสติปัฏฐานสี่ ซึ่งเป็นหมวดธรรมสำคัญสำหรับการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ กายคตาสติจึงเป็นแนวทางปฏิบัติธรรมพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับนักปฏิบัติทั้งหลาย หัวข้อจากพระไตรปิฎก มารย่อมข่มเหงผู้มักเห็นว่าสวย ไม่สำรวมอินทรีย์ ไม่รู้ประมาณในการบริโภค เกียจคร้าน มีความเพียรเลว เหมือนลมทำลายต้นไม้ที่ไม่แข็งแรง แต่มารจะไม่ข่มเหง ผู้ไม่มักเห็นว่าสวยงาม มีความสำรวมอินทรีย์ รู้ประมาณในการบริโภค มีศรัทธา ปรารภความเพียร เหมือนลมไม่อาจทำลายภูเขาที่ล้วนด้วยศิลา จากธรรมบท 25/16 คำอธิบาย หลักธรรมดังกล่าวได้แจกแจงถึงคุณสมบัติอันสำคัญสำหรับผู้ต้องการพ้นจากเงื้อมมือของมาร ซึ่งมารในที่นี้ก็คงหมายถึงกิเลสมารหรือกิเลสอันเป็นเครื่องเศร้าหมองของใจเรานั่นเอง คำว่ามารในพุทธศาสนา หมายถึงผู้ทำลายผู้ขัดขวางความดี โดยได้จำแนกมารออกเป็นหลายประเภท อาทิ กิเลสมาร มารคือกิเลสดังกล่าวแล้ว ขันธมาร มารคือรูปนามกายใจของเรา ดังเช่นโรคภัยไข้เจ็บที่มากับขันธ์ของเรานั้น นับเป็นอุปสรรคสำคัญอย่างหนึ่ง ที่มาตัดรอนความเจริญก้าวหน้าของเรา มัจจุมาร มารคือความตาย ซึ่งมาตัดรอนการทำความดีของเราเป็นต้น มาดูรายละเอียดกัน การเห็นสิ่งต่างๆว่าสวยว่างามนั้น จะก่อให้เกิดความยินดีพอใจ อันเป็นฐานของกิเลสฝ่ายราคะ หรือโลภะ และหากไม่ได้สิ่งที่พึงพอใจตามปรารถนา ก็จะเกิดความไม่พอใจ อันเป็นฐานของกิเลสฝ่ายโทสะ นั่นก็คือจะถูกกิเลสไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้าครอบงำ การไม่สำรวมอินทรีย์ คือการไม่มีสติสำรวมระวัง เวลาตาหูจมูกลิ้นกายใจ สัมผัสรับรู้สิ่งต่างๆ ทั้งภายนอกและภายในใจ ปล่อยให้เกิดความชอบความชังขึ้นครอบงำใจ เป็นมูลเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดการเห็นสิ่งต่างๆ ว่าสวยว่างามดังกล่าว การไม่รู้ประมาณในการกินการใช้ กินและใช้อย่างไม่คำนึงถึงความพอดี ความเหมาะความควร ย่อมทำให้ง่ายต่อการไหลไปตามกิเลสความอยากของตน เช่น ทำให้กินมากเกินไปจนอึดอัดและง่วงเหงามึนซึม ก่ออุปสรรคต่อการทำการงานและการปฏิบัติธรรม การกินและใช้อย่างหรูหราฟุ่มเฟือย ยังทำให้ติดความฟุ้งเฟ้อ จนต้องวิ่งตามกิเลสความอยาก จนชีวิตขาดความสุขสงบ ส่วนความเกียจคร้านและไม่ภาคเพียรในการทำกิจทั้งปวง ย่อมทำให้ถูกความประมาทเข้าครอบงำ ไม่กระตือรือร้นที่จะทำกิจอันควรทำ สร้างความดีไว้ในชีวิต เมื่อไม่หมั่นสร้างสมความดี ก็มักไหลไปทำบาปอกุศล ความหลง ความเพลินต่างๆ ดังนั้นการมีสติสำรวมอินทรีย์ ไม่ปล่อยใจให้หลงไปกับความรู้สึกสวยงามในสิ่งต่างๆ การรู้จักประมาณในการกินการใช้ ให้อยู่ในระดับพอเหมาะพอควร คือกินและใช้เพียงเพื่ออยู่ เพื่อประทังชีวิตให้สามารถประกอบความดีต่อไปได้ ไม่ใช่กินและใช้เพื่อมุ่งเสพสุข ตลอดจนการมีศรัทธามุ่งมั่นต่อการประกอบความภาคเพียร จึงเป็นคุณสมบัติพื้นฐานสำคัญ ที่ช่วยให้จิตใจมีพลัง หรือหลักอันเข้มแข็ง ต่อการที่จะสร้างความเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรมแก่ตนได้เป็นอย่างดี จะไม่ถูกกิเลสครอบงำชักนำไปในทางเสื่อมเสีย ดุจขุนเขาที่พายุมิอาจโหมกระพือให้สั่นสะเทือนได้ฉันนั้น ก็เป็นอันว่าจบหนังสือเล่มนี้ พระสุปฏิปันโนสยาม เล่มที่1 ปกหลังก็จะมีคำสอนของครูบาอาจารย์ทั้ง3องค์ที่ได้เล่าประวัติไว้ดังนี้ พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์ สิริจันโท กล่าวว่าในโลกนี้มีคนอยู่สองพวก คือโง่และฉลาด แต่จะฉลาดหรือโง่ก็ตาม หากยังมีทุกข์อยู่เพียงใด ก็เป็นพวกเดียวกันทั้งหมด หลวงปู่เสากันตะสีโล สอนว่า งานของจิตต้องถือเป็นงานเร่งด่วน โดยมีความตายคืบคลานเข้ามาทุกขณะ ถ้าเกิดเผลอสติเพียงนิดเดียว ความตายก็เข้ามาถึงตัวทันที หลวงปู่มั่นภูริทัตโต บอกว่า อาตมาไม่หิว อาตมาไม่หลง จึงไม่ต้องหาอะไรให้ยุ่งอีก คนที่ยังหิว จึงไม่อาจอยู่ปกติสุขได้ ต้องเที่ยววิ่งหาโน่นนี่ สิ่งที่คว้ามา สุดท้ายก็เผารนตัวให้เดือดร้อนก็เป็นอันว่าจบหนังสือเล่มนี้นะคะ พระสุปฏิปันโนสยาม เล่มที่1 วันนี้ดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆต้องขอลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขกายสุขใจนะคะ สวัสดีค่ะ